สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาตำมะขามอ่อนครับ
มือนี้เฮาสิมาตำมะขามอ่อนครับ
นี่ ขามอ่อนใส่กับปูนาครับ ปูนาดอง เดี๋ยวพาตำบักพริกก่อนครับ อันนั้นเนี่ย
นี่ครับ ของปู
เออ เดี๋ยวตำบักพริกก่อนครับ แป๊บนึง
พริกก็ครับ
พริกแห้งนะครับ ยังแซ่บ ตัวนี้เผ็ดพิเศษ
เผ็ดพิเศษเหรอ
บักพริกกะแหลกแล้วครับ บัดเอาเด็ดบักขามลงครับ บัด
มา
เอาขามลงซอยกันเฮา โอ้ ขามอ่อนกำลังเกิดครับนะ เขากำลังใหญ่ ตำบักขามอ่อนใส่ปูนาดองครับ ดองน้ำปลา อย่าฟ้าวตำ อย่าออก เด็ดใส่เลย เร็ว หยมใส่ตัวใดบ่มีขวัญก็หยมใส่เลย ขามอ่อน
ตำ อ้าว โยะโยะ
ขามเอาใส่แล้วครับ บาดนี้ต่อไปเอาหอมแดงลงครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวเด็ดหอมแดงลงก่อน ตำพร้อมกันเลยครับ จังแซ่บ ตำแบบนาครับ แบบอยู่ท่งอยู่นาบ้านเฮา แฮมเกี่ยวข้าวจังซี่ละ นี่หน้ายามเฮ็ดนา เอาตำตำบัด หาหน่อยตำ เพิ่นอยากซอย เดี๋ยวรวบรัดตัดตอนครับ เพื่อบ่การเสียเวลาครับ อ้าว บัดนี้ตำแหลกแล้วครับ อันเอากะปิใส่ครับ
นี่
เอาอีก เอาอีก ใส่กะปิครับ จังแซ่บ จังหอม
หอมเลย
พอ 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 ปิดฝาไว้ ใส่ปลาแดกลงไปครับ โอ้ ใส่หลายเด้อ อย่าฟ้าวตำ สิฟง
ใส่ลงไป น้ำตาล
น้ำตาลครับ เบิ่งปริมาณเอา
คือหลายเลย
บ่หลาย น้ำปลาเฮาอย่าฟ้าวใส่ครับ บาดนี้
ปูดอง
เอาปูดองครับ ปูดองจากนา โอ้
ปูดองจากอันนา จากอันนาบ้านเฮา
นี่ ปูดองแกะออก
แกะดองมันออก หอมบ่ หอมแบบหอม
นี่ฟ้าว โอ้
ตำปูเนี่ย
แกะออกครับ แกะออก ใส่ลงไปจักสองตัว อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวละ อือหือ
เน้นเน้น เลย
พ่อยามันเข้มไป เอออย่าตำมันลูกตำเองเอาตามมัน มันที่ฟงใส่ตาเด้อ
เอาดีกว่า
เอาสอนมานำ
มาเก็บเอง
โอ้ยเบิ่ง
บายบาย วันนี้เดี๋ยว วันนี้อยากเฮ็ด
เออ
อยากเฮ็ดอยาก
หากินเป็นยังเล็กหน่อย
อยากเฮ็ดมันเฮ็ด
เดี๋ยวชิมมันก่อน อือหือ ชิมมันก่อน ปลา เออ
เอาลงแล้ว
อย่าตามแห้ง ที่เรียบร้อยครับตักใส่จานครับ อือหือ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ตำมะขามอ่อนใส่ปูนาดอง จวดจวดตำกันครับพี่น้อง โอ้โห
อาปัก นี่บัก
เดี๋ยวซิมให้เบิ้ง นี่ครับ
อ่ะ
สุดยอด โอ้โหหอมปูนา มาเด้อครับเด้อ